แรงมากเรื่องนี้
ใช่ อยาก
เขาร้ายไหมเขา
เลย
ให้รอดูเหมือน
ร้ายไหม
ร้าย
กัน
เขาร้ายไหม
มากค่ะร้ายมาก
ร้ายไหมจิกไหมจิกไหม
มีมีเยอะมากค่ะต้องรอดูในในละคร
อะไรเรื่องหนึ่งก็อ้อนอ้อนโอป้าอีกเรื่องหนึ่งก็แบบจิกสุดพลัง
ค่ะก็จะแบบ character แหวกกันนิดนึงค่ะ
อ่าได้เปลี่ยนบทบาทได้เห็นนะคะในปีนี้
ใช่
หนุ่มถัดมามาสู่ค่ะ
ครับผม
เออใช้เสียงปกติดีกว่าครับผม
อ๋ออ๋อ
อ่า
ก็ลืมตัวก็ใช้ช่องสามไปโดยปกติเอาต้องใช้ช่องหนึ่ง
ช่องเมื่อกี้มันเออมันโอ้มันมันจี๊ดจ๊าด
อ๋อโอเคโอเค ช่องหนึ่งปกติ ช่องหนึ่งปกติมีการแซวกันเลยค่ะเป็นไงบ้างผลงานตอนนี้คะ
ครับผม ก็ on air อยู่ครับเรื่องคลื่นชีวิตครับ ใช่ฮะก็พรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้ตอนจบนะครับครับ
อย่าพูดน้อยสิคะน้องเขามารอตั้งแต่ห้าง
ก็ก็
พูดเยอะๆสิครับพี่
ยังไม่เปิดแล้วเนี่ย
อะไรนะฮะ
พูดเยอะๆเลยครับพี่
อ๋อพูดเยอะๆเลย
โปรโมทเลยครับโปรโมทเลยครับ
ครับผม
เจมส์ใช้เสียงสามแล้วนะคะ ตอนนี้กลัวเพื่อนจะพูดน้อยนะคะ
ไม่ไม่เสียงแหบแล้วเลยเลยเป็นอย่างนี้ครับผม
อืม
นั่นนะครับก็ก็พรุ่งนี้ก็ติดตามดูด้วยละกันครับว่าความรักระหว่างทั้งตัวผมนิชานะฮะจะเป็นยังไงคู่ทั้งพี่หมากพี่ยาย่านะครับคู่พี่หลุยพี่เตยด้วยก็รอติดตามด้วยละกันครับ
เป็นอีกละครที่ดราม่ามากหลายๆคนบอกโหดราม่าเป็นหนึ่งแบบว่าซีรีส์เกาหลีมาก่อนเลยเนาะที่แบบต้องติดตามเข้มข้นมากเลย
หนักมากฮะ
แล้วมีเรื่องไหนถ่ายทำหรือว่าจะ on air เร็วๆนี้ไหมคะ
ก็ เพิ่งปิดกล้องไปครับเมื่อสามวันที่แล้วฮะเรื่องชั่วโมงต้องมนต์ครับผม
อืมเรื่องราวเป็นยังไงบ้างเรื่องนี้
ครับ ก็เป็นละครที่มีเก้งกวางนะฮะทั้งเรื่องครับผม
พี่พี่ผมพี่บอม
มีมีพี่ชายด้วย
พี่ชายผมเองครับพี่บอม
แล้วแล้วโดนมนต์ใครไปคะเก้งกวางเนี่ย
โดนมนต์พี่บอมเนี่ยแหละฮะครับผมพี่บอมเป็นนางเอกของผมเองฮะเรื่อง
อื มเราได้คู่จิ้นคู่ใหม่แล้วนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ครับผมก็ต้องรอติดตามชมฮะลองก็อีกเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สนุกครับ
อืม
ครับ
คุณเดี่ยวคะเดี๋ยวจะหาว่าดิฉันจะเสียงหวานกับน้องมาสุยคนเดียวไม่ขวัญใจพิธีกรคนเนี้ย
ครับ โอ้ขอบคุณมากครับผม
ให้เกียรติกับเวทีของเราทุกๆปีเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่รักสุขภาพ
ยินดีครับยินดีมากครับ ครับผม
ทำอะไรอยู่บ้างตอนนี้
ตอนนี้ฮะก็มีพิธีกรครับมีพิธีกรแล้วก็ละครครับผมครับ
อ่ะละครมีเรื่องอะไรบ้างคะ
ละครตอนนี้ถ่ายเสร็จแล้วมีไข่มุกมังกรไฟครับนะฮะแล้วก็กำลังถ่ายรักกันพัลวันแล้วก็หนึ่งดาวฟ้าเดียวอยู่
ค่ะ
อีกสองเรื่องครับกำลังจะต่อ
อืม เดี๋ยวนะ
ครับ
ฮอตสุดเลยนะพี่ใหญ่เนี่ย
แล้วโอ้โหน้องๆฮอตกว่าเยอะเลยครับ
เล่นตั้งกี่เรื่องเนี่ยอื้อหือนับไม่นับไม่หมดเลยเนาะ
ครับ
มาร่วมงานรณรงค์เกี่ยวกับในเรื่องของโรคไตทุกๆปีเลยคุณเดี่ยวให้ความสำคัญและมองเห็นในเรื่องของสุขภาพยังไงบ้าง
ครับ อือหือ ครับผมยินดีครับ โอ้สุขภาพสำคัญมากเนาะนะฮะใครเห็นด้วยพยักหน้าหนึ่งทีเนอโอเค <laughs> น่ารักมาก จริง ๆ มันจริง ๆสำคัญมานานแล้วนะครับ เพราะว่าเราอะใช้ชีวิตค่อนข้างเยอะทำงานนะฮะแล้วก็บางทีเราไปเที่ยวอะไรต่างๆ ในช่วงวัยรุ่นนะแต่ละช่วงก็จะมีมีกิจกรรมที่ทำแตกต่างกัน แต่เห็นเนี่ยทุกอย่างมันคือการใช้ใช้ชีวิตใช้พลังงานชีวิตหมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องเติมพลังงานกลับเข้าสู่ร่างกายด้วย ด้วยการออกกำลังกายรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์พักผ่อนเยอะๆอะไรแบบนี้เนี่ยนะฮะดังนั้นสุขภาพสำคัญสุดเอาจริง
เมื่อกี้เขาส่งซิกมา ตอบไม่จบไม่ครบห้ามลง เอ๊ะเราจะถามคำถามอะไรดียากๆดีไหมถามง่ายๆค่ะเมื่อกี้ท่านอาจารย์บอกว่างานในวันนี้จะเกี่ยวกับทั้งหมด
ๆได้ครับ
3 องั้นคุยเรื่องแรกก่อน
อือฮึ
ในเรื่องของอาหาร บนนี้ 6 ท่านมีท่านไหน ชอบเรื่องกินยกมือค่ะ เอ๊ะใคร สองคนนี้ไม่ยกอ่ะ
ฮะ
เขาไม่ค่อยกินเหรอคะ
ดูจากตรงนี้แล้วเนี่ยเจมส์น้องน้องเจมส์ต้องยกสูงสุดเลยนะผมว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อน เจมส์คะพี่สัมผัสบ้าง
ได้ครับ
อ๋อ มันฟินอย่างนี้นี่เอง เข้าใจเข้าใจแฟนคลับมุมนู้นละ น้องเชื่อพี่ว่ามันจะฟิน ฟินจริง ๆ ค่ะ อืมทำไมคะไม่ชอบทานไม่จริงอ่ะ
หืม
พี่จำได้งานกับคิมเบอร์รี่อ่ะเราเรากินจนถึงขึ้นเวทีเลยพี่จำได้
ทำไมครับ ก็ชอบกินครับชอบกินแต่เป็นคนชอบกินอะไรหลากหลายแบบครับผม คือกินได้ทุกทุกแบบไม่ว่าจะเป็นอาหารประเภทไหนก็ชอบกินครับผม เป็นคนชอบ
อืมงั้นมาถามเทคนิคในเรื่องของการรับประทานบ้างดีกว่าในเรื่องของการกินเนี่ย
ครับ
เน้นหลักยังไงบ้างเพราะเป็นนักกีฬาตีกอล์ฟด้วยก็ต้องออกกำลังด้วยทำงานแบบนี้ก็ต้องรักษารูปร่างเนาะสิ่งหนึ่งที่สำคัญแล้วก็รักษาสุขภาพ
ก็ ครับก็ ใช่ครับก็ไม่กินพวกของแบบหวานมากครับ ไม่ต้องมองพี่ <laughs> ไม่กินพวกของหวานมากแล้ว
เผาได้นะ ในกองหวานไหม
ไม่กินพวกของหวานแล้วก็ไม่กินขนมมากครับ เป็นคนที่ไม่ค่อยกินขนมหวาน
แหมพูดดักทาง
เทียบกับคนอื่นแล้ว
อ๋ออ๋อนี้มีการเปรียบเทียบไม่บอกได้บอกได้
เทียบกับคนอื่น ๆ ในกองแล้วนะครับ ผมค่อนค่อนข้างมั่นใจว่าผมไม่ค่อยกินขนมครับผม
อืมเขาเขากินขนมวันละกี่มื้อคะพิมพ์ บอกพี่มาโกหกไม่ได้ลงนะบอกเลย
สองคนนี้เคยร่วมงานกันพูดเลยครับ พี่เดี่ยวก็เคยเจอผมตอนกองธราธรพูดเลยครับ
จริงๆผมก็
เต็มที่
เออเออขนมเค้กวันละปอนด์
จะให้พี่พูดจริง ๆ ใช่ไหม
ไอศครีม
เอาเลยพี่
ไม่ไม่
ตั้ง ไม่พี่พูดพี่ต้องพูดให้หมดด้วยนะครับพูดให้หมดทุกคนด้วยนะ
คุยได้เราจะได้รู้ว่ามันมีวิธีการยังไง อ่ะคุยได้คุยได้
ฮะเอาพูดให้แบบกินกันหลาย ๆ คนมีใครกินบ้างอะไรเงี้ย
เออตั้งแต่เรื่องแรกที่เจอกันนะ โอ้โห
เออ
ตอนนั้น
การทานหวานของเขาเป็นไงคะ หวานมันเค็มเป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไรเขาดูแลดีเขาดูแลดีคือคือช่วงไหนที่ที่เขาทานเนี่ยเขาก็จะมีมีช่วงที่ที่หยุดอ่ามันต้อง
อ่า
balance จริงๆถามว่าหวานมันเค็มเนี่ยเข้าสู่ร่างกายได้ไหมได้ครับ ร่างกายต้องการแต่ว่าอยู่ในปริมาณที่พอเหมาะ
อ่า
อันนี้เขาก็จะจัดการตัวเขาได้ดีมาก
เพราะฉะนั้นเจมส์มีวิธีการยังไงบ้าง วันมากองทานเต็มที่ วันไม่มากองก็ไม่ต้องทานอย่างนี้ไหมคะ
ไม่ครับไม่ครับก็ทำให้มันแบบ คือผมผมเชื่อในเรื่องของการทำให้ทุกอย่างมันเป็นธรรมชาตินะครับ คือถ้าเรากินแล้วเรารู้ว่าแบบอ่าเราเป็นคนไม่ชอบกินอะไรบ้าง เราก็จะไม่ได้กินพวกนั้นครับอย่างเช่นผมไม่ชอบกินขนมไม่ชอบกินช็อกโกแลตไม่ชอบกินเค้กเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เราก็
โปรดสังเกตโปรดสังเกตหน้าน้องสาวด้านข้างนะคะ
ดีๆนะ เราก็จะแบบหลีกเลี่ยงพวกนั้นครับแล้วก็จะเลือกกินในสิ่งที่ชอบมากกว่าครับ แล้วก็จะไม่ค่อยจะกินให้พอดีครับ ไม่ให้อิ่มจนเกินไป ไม่ให้อิ่มจนรู้สึกจุกหรือแบบ เอ้ย แบบไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยครับ
มีเมนูที่ชอบเป็นพิเศษไหม
เมนูที่ชอบเหรอครับ ก็ชอบหลายอย่างนะแต่ส่วนใหญ่เป็นคนชอบกินเอ่ออาหารญี่ปุ่นครับผม
อ๋อชอบอาหารญี่ปุ่นอาหารญี่ปุ่นก็จะมีความเค็มเยอะหน่อย
ครับ ครับผม
ถ้าเราไม่ไม่จิ้มน้ำจิ้มเนาะก็จะโอเคขึ้น ด้านนี้ไม่ยกมือเหมือนกันไม่ชอบทาน
จริงๆก็ชอบทานครับ แต่แค่แบบปกปิดตัวเองไว้นิดนึงเพราะช่วงนี้อ้วน
อะไรนี่อ้วนแล้วเหรอ
อย่านะ
อันนี้อันนี้อ้วนแล้วครับ
อยาอยา
อย่านะ เราอยู่ในกองด้วยกันเราพูดได้นะ
อ่าคือจริงๆนี่กินทุกอย่างนี่เจมส์เป็นตัวอย่างที่ดีมาก
เออ
แล้วเจมส์เนี่ย
มีมีเจ มส์เป็นไอดอลนั่นเองนะคะ
กินลีนตลอดเวลาครับแบบว่าต้องกินที่มันแบบพอดีพอดีครับ มันก็พอดีหวานก็พอดี
อืม อย่าเยอะไป
อ่าแต่ก่อนที่มานี่ขนมปังอะไรบ้างนะครับ
ตะกี้ครับ
ใช่
ขนมอะไรก็ไม่รู้ครับ
อันนี้ขโมยของบอลกินไปด้วยหนึ่งชิ้น
ใช่ใช่หิวยังไม่ได้กินข้าวเช้าไงครับพี่เดี่ยวสอนว่าต้องกินเช้ากลางวันเย็น
ใช่ครับต้องกินให้ครบครับ
ใช่
แต่พี่เดี่ยวไม่ได้สอนให้แย่งของเพื่อนทานนะคะ
แย่งของเพื่อนได้ไม่เป็นไรแต่อย่าให้เพื่อนห้ามแย่งของเรากิน
โหเจมส์
มันเป็นการ balance ที่ดีมาก
งกมาก งกมาก
ครับผม
หลังกองอยากให้ข้าวเพิ่มนะ ขโมยข้าวพิธีกรพี่ตีนะบอกเลยอ้าวด้านนี้ก็ทานเหมือนแบบควบคุมให้สมดุลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มาสู่ลาด้านโน้นทานเก่งไหมทานเก่งไหม
เก่งมากครับ
ทานวันละกี่มื้อ
ไอ้นะฮะ
ทานข้าววันละกี่มื้อ
ประมาณสามถึงสี่มือครับ
สามถึงสี่มื้อ
ใช่ฮะ
แต่ละมื้อมีมีการเฉลี่ยการรับประทานสามถึงสี่มื้อยังไงบ้าง
ก็เต็มที่เพราะว่าในกองถ่ายเราส่วนใหญ่ก็จะเลี้ยงดีครับก็เลย
หนักแน่นทุกมื้อเลยเหรอคะ
หนักแน่นมากทุกมื้อฮะใช่ครับ
อืมอ้าวแล้วมีวิธีการยังไงล่ะล่ะเพราะว่าเราจะหนักแน่นทุกมื้อเราก็จะน้ำหนักเพิ่มขึ้น ขึ้นกล้องเราก็จะดูไม่หล่อเนาะอ๋อมันจะดูบวมมันต้องมีวิธีการ
ก็จะดูบวมใช่เพราะ ก็อย่างเช่นหลังมื้อเย็นไปเนี่ยพยายามจะไม่ทานแป้งเยอะเกินไปครับจริงๆก็คือทานนะครับ แต่ให้อยู่เป็นในช่วงระหว่างวันมากกว่าครับ
ค่ะ ควบคุมอ่ามาฟังพี่ใหญ่บ้างคนนี้แบบว่าดูแลหุ่นมากเลยวิธีการรับประทานของคุณเดี่ยวเป็นยังไงบ้าง
ใช่ฮะ
ผมเหมือนเดิมครับเนี่ยเหมือนน้องๆเลยคือทานทานทุกอย่างเหมือนกัน เพราะว่าสำหรับผมเนี่ยมันจะมีสุขภาพกายกับสุขภาพใจถูกไหมฮะอย่างอย่างขนมอะไรของหวานถามจริงมันก็เป็นสุขภาพใจเนาะใครเห็นด้วยพยักหน้าหนึ่งที
ค่ะ ดีต่อใจใช่ไหมดีต่อใจ
จริงๆบางอย่างมันกินแล้วมันแบบมันมันชื่นใจใช่ไหมมันมีความสุข แต่ว่าเราต้องเลือกทานว่า
ค่ะ
อาหารประเภทไหนทานได้ช่วงเวลาไหนบ้างเอออันนี้สำคัญอย่างช่วงเช้าแป้งไขมันทานได้เยอะหน่อยเพราะว่าเราต้องใช้พลังงานทั้งวันกลางวันลดลงเย็นอาจจะไม่ทานทานเป็นเนื้อปลาเป็นผักผลไม้แทนแบบนี้ครับ
อ๋อมีเทคนิค ค่ะ อ๋ออันนี้ก็จะช่วยได้ใช่ไหมคะ
ใช่ทานทุกอย่างแต่ว่าเลือกทานในปริมาณที่พอเหมาะ แล้วก็ทานได้ช่วงเวลาไหน อันนี้สามารถบริหารจัดการได้แต่ทานทุกอย่างเหมือนกัน
ค่ะ อ่าสองสาวบ้างวิธีการผอมๆนี้ทานบ้างไหมเนี่ยขนมเนี่ย
ครับผม
ตัวจะหักแล้วเนี่ย
ทานค่ะจริงๆนิชาเป็นคนชอบทานของหวานมากแต่ว่าพยายามที่จะควบคุมไม่ให้ทานเยอะเกินไป
อืมหนูมีวิธีการยังไงหนึ่งชิ้นทานหลายคน
ก็ ก็แบ่งแบ่งกันกับคนอื่นค่ะแต่ว่าช่วงนี้กำลังเป็นช่วงที่ต้องต้องเพิ่มน้ำหนักเพราะว่านิชาเป็นคนที่เหนื่อยแล้วจะไม่ทานข้าวแต่ว่าจริงๆแล้วการไม่ทานอาหารเนี่ยมันมันไม่ใช่เรื่องที่ดีเลย
ทำไมคนนั้นเขาไม่ส่งข้าวมาที่กองเหรอ
ไม่ไม่ ไม่ใช่ค่ะคือเหมือนพอเหนื่อยแล้วเราก็อยากนั่งพักเฉยๆมากกว่า
อืมก็จะไม่ทานก็ต้อง
ใช่แต่จริงๆแล้วควรที่จะทานให้สารอาหารให้ครบด้วย
หุ่นนิดนึง เจมส์คะเจมส์จะต้องมีนิชาเป็นไอดอลบ้างนะพี่ว่าในบางมื้อเนี่ย
อะไรนะครับ
ในบางมื้อต้องมีนิชาเป็นไอดอลบ้างนะคะ
ตะกี้พูดอะไรนะครับไม่ได้ฟัง
ไม่ตั้งใจฟังเลยอะ
ไม่ตะกี้บอกว่าเวลาเหนื่อยเนี่ยก็ไม่กินไงครับแต่บางทีผมก็เป็นครับ
ไม่กินน้อยหรือเปล่า บอกพี่ไม่ครบหรือเปล่า
ไม่ ก็บางทีก็ไม่กินก็มีครับจริงๆมันเป็นเรื่องที่ผิดคืรับพี่เดี่ยวเคยบอกไว้ว่าเราต้องกินตลอดเวลาครับผม
อ ม อ่าเขาจะฟัง สิ่งที่เขาอยากจะได้ยินนะ
นี่นะ แล้วเจมส์ส่งให้พี่ตลอดนะ ถ้าข้อมูลไหนผิดสวยเลยนะ
ถามด้านนู้น
โยนทางนี้ตลอดนะ
น้องพริมล่ะคะ มีวิธีการรับประทานยังไงบ้าง
น่ารักมาก
ของพิมก็กินสามต้องกินสามมื้ออยู่แล้วแต่ว่าพยายามกินให้ตรงต่อเวลาเพราะว่าถ้าเลยเวลาปุ๊บจะกินมากกว่าปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วหนูควบคุมยังไงตัวเล็กตลอดเลยอ่ะ
จริงๆพิมเป็นคนกินขนมถุงเยอะมากค่ะ
เราเราทำยังไงอะคะ
ค่ะ ก็แต่ว่า
เราไม่ทานข้าวเหรอ
ไม่ค่ะทานข้าวแต่ว่าหลังๆเนี่ยก็เริ่มลดเพราะว่าผงชูรสเยอะแล้วก็จะคอแห้งไวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็แต่ส่วนตัวแล้วอ่ะแนะนำว่าพยายามไม่กินน้ำอัดลมค่ะก็ดื่มน้ำเยอะๆใช่ค่ะใช่
น้ำหวานทั้งหลายเนาะ ก็จะช่วยได้นะคะ เราคุยเรื่องอาหารมาแล้วในเรื่องของการออกกำลังกายบ้างดีกว่า ฉันถามพี่ใหญ่กันเลยฟิตตลอด ออกกำลังกายยังไงแนะนำบ้าง?